ทีนี้ก็มองดูกันต่อไปว่าลักษณะอาการอย่างนี้นั่นทำไมจึงเรียกว่าว่าง มันว่างมากมันว่างที่สุด ว่างจนไม่มีใครที่จะดับทุกข์ทุกข์มันก็ยังดับ ทุกข์ดับนี่คือว่างด้วยเหมือนกัน มันว่างจากตัวผู้ทุกข์มันว่างจากตัวผู้ดับทุกข์ เพราะว่ามันไม่มีผู้ทุกข์แล้วมันก็ไม่ต้องมีผู้ดับทุกข์แล้วความทุกข์มันก็ไม่มี นี่เรียกว่าว่างถึงที่สุดว่างจากความทุกข์ว่างจากตัวผู้ทุกข์ว่างจากตัวผู้ที่จะดับทุกข์ เรียกว่าอะไรๆมันก็มิได้เกิด แล้วมันดับอยู่ตลอดเวลานี้เรียกว่าว่าง และเป็นความว่างอย่างน่าอัศจรรย์ ในสูตรนี้แสดงลักษณะของความว่าง หรือการปฏิบัติเพื่อให้ถึงซึ่งความว่างไว้ในลักษณะอย่างนี้ เชื่อว่าคงจะเป็นของแปลกสำหรับท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเรื่องความว่างและการปฏิบัติเพื่อให้รู้ถึงความว่างไว้อย่างแปลกแปลกกันในสูตรนั้นในสูตรนี้ แต่แม้ว่ามันจะแปลกกันอย่างไร ความหมายหรือความมุ่งหมายมันก็เหมือนกันหมด คือให้ว่างจากกิเลส ว่างจากความทุกข์ ด้วยกันทั้งนั้น สำนวนโวหารที่จะพูดให้แปลกนี่มันก็พูดเพื่อว่าจะได้เกิดความสนใจ หรือเกิดความน่าอัศจรรย์ ว่าอโหธัมโม ธรรมะนี้น่าอัศจรรย์จริง จะมองดูในแง่ลึกๆแล้วมันก็ยิ่งน่าอัศจรรย์อโหพุทโธอโหธัมโมอโหสังโฆ มันล้วนแต่น่าอัศจรรย์ไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความว่างนี่ ยิ่งน่าอัศจรรย์ ยิ่งว่างก็ยิ่ง ไม่มีทุกข์ยิ่งไม่มีปัญหา แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยจะชอบความว่าง เพราะว่าเข้าใจผิด เมื่อเข้าใจผิดแล้วก็ไม่อยากจะว่างมันก็อยากจะวุ่น เมื่อมันไปวุ่นเข้ามันก็ถูกกัดถูกกิน ถูกเบญจขันธ์กัดกิน อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องความว่างจึงเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งเป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เหมือนกับที่ตรัสว่านี่ ประณีตนี่ลึกซึ้ง นี่ก็คือเรื่องความดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลาย หรือว่าคือเรื่องนิพพาน ซึ่งเป็นความว่างอย่างยิ่ง คำว่าว่างนี่มันก็ว่าง จากอัตตาว่างจากอัตตนิยา ว่างจากอัตตาคือว่างจากตัวกู ว่างจากอัตตนิยาก็คือว่างจากของกู ความรู้สึกว่ากูว่าของกูไม่มีต่อไป พูดตามธรรมดาก็พูดว่า ความรู้สึกว่าตัวตนหรือความรู้สึกว่าของตน ไม่มีต่อไป เดี๋ยวนี้พูดหยาบคายหน่อยว่าพูดว่าตัวกูว่าของกูไม่มีความรู้สึกว่าตัวกูไม่มีความรู้สึกว่าของกู เพราะว่าถ้ากิเลสเกิดขึ้นแล้วมันพูดหยาบคายทั้งนั้น มันรู้สึกหยาบคายทั้งนั้น เป็นตัวกูเป็นของกู ยิ่งกิเลสกิเลสมัน พลุ่งพล่านมากเท่าไรมันก็ยิ่งเป็นตัวกูเป็นของกูจัดเท่านั้น เพราะนั้นจึงใช้คำว่าตัวกูว่าของกู เพื่อเข้าใจง่าย ยิ่งมีตัวกูยิ่งมีของกูก็ยิ่งไกลจากความเป็นพระอรหันต์ยิ่งไกลแม้จากความเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันนั่น พอจะพูดได้ว่า มีตัวเรามีของเราอะไรอยู่บ้าง แต่ว่าอย่างหยาบคายที่เรียกว่าตัวกูว่าของกูนี่ไม่มีแล้วแก่พระโสดาบัน เพราะว่าละสกายทิฏฐิได้คือละอัตตวาทุปาทานอย่างเลวจะได้ จึงไม่เกิดความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกู แต่มีความรู้สึกที่สุภาพหรือละเอียดประณีตกว่านั้นมีความรู้สึกว่าตัวเราว่าของเรา ว่าอัตตาว่าอัตตนิยาอยู่อย่างอ่อนๆอย่างเหนื่อยๆก็คือละอัตตวาทุปาทานชั้นละเอียดไม่ได้ ก็คือละไม่ได้หมด นี่พูดว่าตัวกูว่าของกูนี่ก็หมายถึงบุตุชน คนที่ไม่ละอะไรได้เลย เมื่อพยายามปฏิบัติไปจนละอะไรที่เป็นตัวกูของกูจะได้ก็เหลือแต่ตัวเราเหลือแต่ของเรานี่ คือมีความยึดมั่นถือมั่นที่น้อยลงมาก เรียกว่าเป็นผู้ถึงกระแส แห่งธรรมถึงกระแสแห่งพระนิพพาน แล้วก็เดินต่อไปต่อไปก็จึงใกล้พระนิพพาน ยิ่งขึ้นไปทุกที คือจะดับอัตตาดับอัตตนิยาจะได้นั่นเอง นั่นหลักหลักที่สั้นๆหลักที่สำคัญหลักที่ใหญ่หลวงมันก็จึงมีแต่เพียงว่า ดับความรู้สึกว่าอัตตาว่าอัตตนิยา เสียให้ได้เท่านั้น มีข้อความอยู่ใน สูตรสูตรหนึ่ง พระอานนท์ได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าที่เขาพูดกันว่าโลกว่างโลกว่างดังนี้นั้น มันหมายความถึงอะไร หรือด้วยเหตุเพียงเท่าไรเขาจึงได้พูดกันว่าโลกว่าง โลกว่าง พระพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสตอบว่า ยัสสมาจะโคอานันทะ สุญญังอัตเตนวาอัตตนิเยนวา ตัสมาสุญโยโลโกติวุจจติ ว่าดูก่อนอานนท์ เพราะเหตุใด ที่โลกว่างจากอัตตาและอัตตนิยาเพราะเหตุนั้นเขาจึงกล่าวว่าโลก ว่าง คำว่าโลกในที่นี้ก็หมายถึง อารมณ์ ที่เกิดขึ้นจากแก่ สิ่งแวดล้อมทุกอย่างในภายนอกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทั้งทางใจเองนี่ ถ้าโลกมันอยู่แต่แต่โลกมันไม่มาเกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนเราแล้วก็เหมือนกับว่าโลกนี้มิได้มี แต่เดี๋ยวนี้สิ่งที่เรียกว่าโลกนั่นน่ะมันก็มาเกี่ยวข้องกับคนเรา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็ทำจิตของเขาให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น ว่านี่ตนว่านี่ของตนว่านี่ตัวกูว่านี่ของกู คือไปยึดมั่นว่าเป็นอัตตาบ้างยึดมั่นว่าเป็นอัตตนิยาบ้าง ถ้าอย่างนี้แล้วก็เรียกว่า โลก นั่น มันไม่ว่างสำหรับบุคคลนั่นแล้ว ถ้าโลกมันยังมันว่างอยู่ตามธรรมชาติ แล้วมันก็ไม่ไม่เกิดความรู้สึกว่าอัตตาว่าอัตตนิยาขึ้นแก่ใคร เดี๋ยวนี้ปุถุชนคนทั่วไปนั่น มันจะไม่มองเห็นโลกโดยความเป็นของว่างได้เลย เพราะมันจะมีอัตตามีอัตตนิยามีตัวเรามีของเรามีตัวกูมีของกูอยู่ที่นั่นที่นี่อยู่ตลอดไป ในลักษณะที่เรียกว่า ถูกขันกัดกินอยู่เสมอ จะยกตัวอย่างให้เห็นได้ง่ายๆว่าเมื่อตาเห็นรูป เกิดจักษุวิญญาณขึ้นมา สามประการนั้นเรียกว่าผัสสะ ผัสสะก็ให้เกิดเวทนา ก็เกิดความรู้สึก ติดในรสของเวทนา เรียกว่ายึดมั่นในเวทนา ถ้าเป็นสุขเวทนาก็รักถ้าเป็นทุกขเวทนาก็เกลียด ถ้าเป็นอทุกขมสุขเวทนาก็หลง ทั้งรักและทั้งเกลียดและทั้งหลงนี้เรียกว่าเป็นความยึดมั่นถือมั่น ไอ้เวทนานั่นมันก็มาจากรูป ไอ้รูปนั้นก็เลยเป็นรูปที่ถูกยึดมั่นถือมั่น ไอ้เวทนานี้ก็เลยเป็นเวทนาที่ถูกยึดมั่นถือมั่น ความสำคัญมั่นหมายว่าตัวกูของกูซึ่งเป็นสัญญาก็ถูกยึดมั่นถือมั่น ความคิดว่าเป็นอย่างไรเกี่ยวกับไอ้สิ่งนั้นมันก็ถูกยึดมั่นถือมั่น ไอ้วิญญาณที่รู้สึกต่อสิ่งเหล่านี้อยู่ทุกระดับทุกตอนมันก็ถูกยึดมั่นถือมั่น นี่เรียกว่าเกิดเบญจขันธ์ชนิดที่ถูกยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาโดยสมบูรณ์แล้ว มันก็กัดเอากัดเอากัดเอา กัดจิตใจของบุคคลนั้น จะเรียกว่าบุคคลนั้นหรือบุคคลนี้หรือบุคคลไหนก็ก็ได้ไม่เรียกก็ได้แต่ว่าจิตนั้นถูกกัดถูกกัดเอาโดยอุปาทานนั้น คือโดยอุปัญจุปาทานขันธ์นั้น ขันธ์ที่มีอุปาทานนั่นแหละเป็นตัวกัดเอากัดเอากัดเอา อย่างนี้โลกมันไม่ว่างสำหรับจิตนั้น จิตที่ได้อารมณ์ดีแล้วเป็นจิตยิ่ง เป็นจิตเจริญแล้วก็เห็นโลกตามที่เป็นจริงว่าไอ้โลกนี้ไม่มีส่วนไหนเลย ที่จะควรยึดถือว่าเป็นอัตตาหรืออัตตนิยา ไม่มีส่วนไหนเลยที่จะควรยึดถือว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา ไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวกูหรือเป็นของกู